สามเณร4รูปรวมพระเณรทั้งสิ้น38รูปครับ
โอ้ ลบหลายเลย30 กว่าโลกมันก็ <coughs> เมื่อได้จะไปบวช
ไปบวชมื้อนี้ครับผม หลังจากฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยครับไปบวชวัดศรีรัตน์ครับ
บวชสอง
พระสองเณรหนึ่งครับผม
บวชรีบก็ไปบวชก่อน <coughs> รีบไปก็ไปก่อน พวกที่จะจำพรรษาก็รออีก วันที่หนึ่ง ความจริงก็ไม่อยากให้ปวดชั่วระยะไม่อยากให้รับปวดชั่วระยะ แต่ญาติโยมก็ จะจำเป็นขอร้องขอร้อง ขอร้องก็ไปบวชที่อื่นจะค่อยมาอยู่ เพราะว่ามันเกี่ยวแก่การจัดสถานที่ บวชไม่ใช่ว่าจะไปนั่งแล้วก็บวชเลย จัดสถานที่เตรียมเสื่อสาดอาสนะ พระอันดับพระอะไรเราก็ต้องจัดให้พร้อม เดี๋ยวอุปัชฌาย์ก็ต้องที่อื่น ไม่ได้เอาอุปัชฌาย์ที่นี่อุปัชฌาย์ที่นี่ยังไม่มี แต่สมัยอยู่จังหวัดเลยให้ไป เจ้าคณะจังหวัดให้ไปสอบอุปัชฌาย์2 ครั้ง3 ครั้ง ก็เลยไม่ไป แล้วขอร้องไว้ มันบาดหัวใจ คนหนึ่งตั้งใจบวชคนหนึ่งมาตั้งใจสึก บวชได้ 4-5 วันมาขอลาสึกโอ้ยรำคาญตายแล้ว เดี๋ยวก็ขอบวชเดี๋ยวก็ขอสึกก็เลยเห็นความวุ่นวายจุดนี้ไม่เอา <laughs> ก่อน หลวงปู่มั่นก็ยังได้บวชให้คนนะ แต่ว่าสมัยก่อนก็บวชที่ไหนก็บวชได้ทุกวันนี้บวชไม่ได้ถ้าไม่สอบ เป็นอุปัชฌายะโดย <coughs> ถูกต้องเสียก่อน ต้องมีการตรวจสอบเอา ไปสอบเอาใบ แล้วก็มีเขต อยู่ในอำเภออะไร สอบได้แล้วอยู่จังหวัดอะไร เราไปบวชอยู่ในอำเภอนั่นๆจังหวัดนั่นๆสถานที่นั่นๆต้องมีเขตกันเหมือนผู้ใหญ่บ้านอำเภอแหละ <laughs> เอาทางโลกมาเทียบเข้าใส่ทางธรรม <coughs> ถ้าบวชทั่วไปก็ยังชั่วแล้วนี่บวชไม่ได้ อยู่ในบ้านไหนวัดไหนต้องบวชในสถานที่นั่นๆ <coughs> เหมือนครั้งพุทธกาลนะ ครั้งพุทธกาล ยะเมตไตร เพราะว่ามันเหนื่อย <laughs> เราไปเอาแค่นั้นก็เลยมีขโมย ขโจรอยู่บ้านเราทุกวันก็มาจากนั่นนะ ถ้าองค์พระอริยะเมตไตรมาไม่มีปล้นจี้ฆ่าตีอยู่ในศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ใน คำสอนของพระอริยะเมตไตร นั่น แตกต่างกันนะบุญกุศลวาสนาบารมีแต่ละท่านแต่ละรูปนาน แต่หมดของพระสมณะโคดมก็ไม่ใช่ว่าพระอริยะเมตไตรจะลงมาโปรดเลยนะ นั่นแต่หมดอายุ หมดอะไรต่างๆนานานั่นแหละจึงจะได้มา โปรด ไม่ใช่มาโปรดง่ายๆเป็นพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นพระเจ้าประสงค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์จึงเน้นหนัก ภาค สาวกภูมิ พุทธภูมิสาวกภูมิ พุทธภูมิภูมิของพระพุทธเจ้า สาวกภูมิภูมิของพระสาวก พระสาวกไม่มีบริษัทบริวาร นั่นเห็นว่า บางท่านบางรูปพระเจ้าประสงค์ในวัดไม่มีพระ <coughs> อยู่ด้วยก็มีนะ นั่น หลวงพ่อสมาอยู่จังหวัดเลยแต่ก่อนนะ หลวงปู่อะไรอยู่ทางหนองคายผมก็มีอยู่จากลืมชื่อไปหมดแล้ว อยู่แต่ลงเดียวอายุพรรษา <coughs> 40 50 60ก็อยู่แต่รูปเดียวอยากได้อยู่ แต่หมู่ ไม่มีไปอยู่ด้วย นั่นแต่เทียบทางโลกก็เหมือนกับบางคนไม่มีลูกนั่นแหละ <coughs> อยากได้อยู่แต่ไม่มีคนไปเกิดด้วย มันเป็นยังไงล่ะ นั่นนี่พระสงฆ์บุญกุศลวัฒนาบารมีแตกต่างกัน <coughs> แข่งกันไม่ได้แข่งอะไรแข่งได้แข่งอะไรไม่ได้คือแข่งวาสนาบารมี เราก็เห็นอยู่ มันเป็นอย่างนี้แหละในโลกในสงสารต้องมาพิจารณาปล่อยวางไปปล่อยวางไปแล้วแต่บุญแต่กรรมกรรมของแต่ละท่านแต่ละรูปกรรมของแต่ละคนแต่ละคน สร้างสมอบรมมาแตกต่างกัน เห็นไหมล่ะพวกเราอยู่นี่ <coughs> ในนามวัดประกุงก็100 200วัด ที่มาช่วยเหลือเอาใจใส่กัน ก็มีน้อย บังคับกันไม่ได้แล้วแต่จริตนิสัยแล้วแต่จิตใจ อยากช่วยเหลือ ให้เห็นความสำคัญก็มาได้ไม่เห็นความสำคัญ ก็ ไปปล่อยไปวางไป <coughs> บังคับกันไม่ได้ อยู่ที่ใจ นั่นเพราะฉะนั้นบังคับคนอื่นไม่ได้ก็มาบังคับตนเอง เอาคำสอนของพุทธเจ้าตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน ตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน นี่ฉันใดก็ดี พระที่จะมาบวชใหม่ก็เร่งเคร่งครัดในธรรมวินัย นะนั่น เอาพระเณรองค์นั้นมาเป็นอย่างนั้นอยู่ในวัดประพงพระเณรองค์นั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ได้ นั่น <coughs> ให้ครูบาอาจารย์เขาจะมาฟ้องแต่ครูบาอาจารย์หลวงปู่คนนู้นเป็นอย่างนู้นคนปู่หลวงพ่อเป็นอย่างนี้ นะ แม่ชีเป็นอย่างนู้นแม่ชีเป็นอย่างนี้แม่ชีฉันอย่างนู้นแม่ชีฉันอย่างนี้อะไรก็เป็นปรมัตถ์ไปหมดแล้ว แม้แต่พระพุทธเจ้ายัง โบสถสัตว์ไม่ได้หมดแล้ว จะภาษาอะไรจะเล่าแค่นี้ ใครอยากได้อะไรก็ทำเอา พระธรรมวินัยมีเป็นบรมครู นะพระพุทธเจ้าจึงไม่ให้เชื่อครูบาอาจารย์เขาจะไปเชื่ออะไรล่ะครูบาอาจารย์แค่นี้ เรามาแค่ขี้หมูลาขี้หมาแห้งใครจะไปเชื่อด้วย นั่นไม่ใช่ที่จะไปล่ำไรบอกกันลำบี้ล่ำไร แต่ใครจะรู้เองเห็นเองทำเองก็ได้เตือนอยู่แล้วทำอะไรคำนึงถึงความได้ นั่นคิดอะไรคำนึงถึงความได้ ดำริอะไรคำนึงถึงความได้ และความเสีย นั่นอย่างคนมองโน่นมองนี่แหละใครก็มีตาเหมือนกันแต่ทำไมไม่เห็นเหมือนกันเรา เห็นแล้วทำไมไม่ทำเหมือนกันเรา นะ ก็ต้องก็วางไปสิ่งที่วางก็วางไปตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน นะก็มาสรุปแค่นั้นก็อยู่ไป ไม่ได้มานั่งสันในบาตรใบเดียวกันหรอก คนละบาตร ใครจะทำอะไรก็ทำเอา จะเสียสละมาแล้วแล้วแต่ใครจะคิดอ่านใครควร มีแต่เอาของไปถวายให้พระยุ่ง ถวายพระเสร็จแล้วก็ยังยุ่งต่อไปเข้าใจไหมล่ะคนเราชอบยุ่ง เหตุนั้นนะพระเจ้าจึงทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ไป บิณฑบาตในบริเวณบ้านเพื่อป้องกันไม่ให้ญาติโยมมายุ่ง ได้แค่ไหนพอขบพาฉันรีบกลับวัดปิดประตูวัดบางวัดก็มีอยู่นะในประเทศไทย นะ บิณฑบาตเข้าวัดปิดประตูไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งอีกนี่ ขอให้พระเจ้าพระสงฆ์ได้ประกอบความเพียรบ้างสิ นี่สำหรับที่ไม่มีอะไรที่จะก่อสร้างจะทำจะอะไร เข้าไปไปยุ่งให้พระยุ่งกับกิเลสอย่างเดียวเข้าไป ถลุงกิเลสอย่างเดียว ง่ายไหมล่ะ พระเจ้าสอนง่าย ไปเร่งภาวนาเวลาได้บวชเข้ามาแล้วไปเร่งถึงเวลาน้อยให้สนอกสนใจในธรรมวินัย นะ นั่นไปศึกษาแหละในศีล227นั่นแหละ เอาไปอ่านดูสักรอบสองรอบ นี่แปลหมดนั่นแหละในศีล227พระปฏิโมกข์แปล นั่น ไม่จบในพระไตรปิฎกก็จบพระปฏิโมกข์ศีล227ข้อหนึ่งเป็นอะไรข้อ227มีความหมายอะไร รู้แล้วก็ไปทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า หลักธรรมวินัยเป็นบรมครูเป็นพระพุทธเจ้าแทนพระพุทธเจ้า นั่นพระพุทธเจ้าทำมาตาม ในพระธรรมวินัยผิดตัวไหน จารึกเอาไว้ผิดตัวไหนจารึกเอาไว้ เลยมารวมเป็น227ข้อ นะแต่ข้อธรรมะมากกว่านั้นนะนี่ข้อศีลข้อห้ามที่ ใหญ่ๆที่สุดนะ นั่นเพื่อป้องกันไม่ให้จิตใจลุล่วงละเมิด ใน227ข้อ นั่นแปลว่าบวชเพื่อจะได้บุญ นะบวชเล่นบวชลองบวชตามคองประเพณีอันนี้เราบวชตามคองประเพณีบวชหนีสงสารบวชผานเข้าสุข บวชสนุกเฮฮา บวชค้าบวชขาย บวชตายเป็นเปรตบวชเตะตะก้อบวชล่อสีกา นั่นเขาจึงร้องเพ่งดาเจ้าหัว สิกเจ้าหัวหูเจ้าหัวยูเจ้าหัวซ่า แต่ว่าตัวกระโปงมันบ่ดีบ่งามแล้ว เจ้าหัวบ่หูล่อเอาสู้กูไปบวชน้ำเขาร้องเพ่งด้านแต่ว่าอะไร เขาเครียด พยายามเน้นหนักเมื่อเวลาไปบวชก็มาแล้วเวลาน้อยอยากให้เน้นหนักภาคทำสมาธิ ภาคทำสมาธิ ใจนะทำบุญ มาบวชทำบุญนั่น10 วัน 20 วันก็ไม่ต้องไปยุ่งกับใครเราเข้าสมาธิเข้าทำบุญนั่งดูลมหายใจเข้าออกนั่งดูลมหายใจเข้าออก งานทางโลกก็เลยไม่ต้องไปยุ่งกับพระก็ได้ กับครูบาอาจารย์ก็ได้เรื่องยุ่งๆนะถ้าอยากจะทำก็สึกออกไปซะก่อนมันจึงสะดวก เป็นพระเป็นเณร ถ้าไม่สะดวกยังไม่มีศรัทธายังไม่เกิดอย่าไปยุ่งดีกว่า ให้มันเร่งภาวนา นะ ทำจิตให้นิ่งเดี๋ยวจะว่าเข้าไปก็ไม่ได้ทำอะไรมีแต่ทำงานมีแต่ทำงาน นั่นมันจะไปเพ่งอย่างนั้นอีกนะใจอ่ะ คำพูดว่า พระธรรมไม่หยุดพระธรรมไม่หยุดพระธรรมไม่หยุด พระธรรมหยุดพระธรรมไม่หยุดทำไม่หยุดอย่าทำแล้วทำอีกกันเห็นไหม เราไม่เข้าแก่ก็ไปเพ่งมาทีนี้โอ๊ย ไม่ได้ทำอะไรเลยพระกรรมฐาน แต่งานอย่างโน้นงานอย่างนี้ไปเพ่ง ผิด พระวินัยผิดธรรมอีกด้วยไม่ผิดพระวินัยแต่ผิดธรรมไปเพ่งเล็งครูบาอาจารย์ ไปตำหนิไปสร้างโน่นสร้างนี่ เวลาให้ไปอยู่ ร่มไม้ก็ไม่เอาล่ะ เอาไหมล่ะไปอยู่ให้ไปอยู่ร่มไม้ ที่ไม่ได้สร้าง กุฏิเยอะแยะไม่ให้อยู่ กุฏิหลังเล็กๆให้อยู่กุฏิหลังใหญ่ๆไม่ให้อยู่ อีกแล้วก็มียังมีคนตำหนิมานะวัดป่ากุงนี่ ไม่มีพระ รับแขกรับผู้รับคนรับพระ คันตุกะอันนี้ ดิตำหนิไปแหละมันก็จะรู้ใครใครต่อใครมาบ้างอะไรมันทั่วไม่ทั่วถึงกันแล้ว อยู่ยังไงก็อยู่ไปเถอะ ไปบวชก็เตรียมตัวไปบวชไปอะไรพระตั้งอกตั้งใจผู้ที่จะบวชวันที่หนึ่งก็ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ ข้อวัดปฏิบัติให้ได้ ทุกวิธีรักษา บริขาร ผ้า สบงจีวรเป็นทุกอธิษฐานยังไงมีชื่อหมดนะผ้า นุ่งผ้าห่มผ้าอัฐบริขารผ้า ใช่ชั่วคราวผ้าปูนอนผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดปากผ้าบริขารผ้าเล็กๆน้อยๆมีชื่อหมดเป็นทุกอธิษฐานก็ดูเอาตามหนังสือนั่นแหละดูแล้วก็ไปจำเอา ของที่จะมาใช้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จับได้จับใช่นะ ต้องพินทุอธิษฐานให้เรียบร้อยเสียก่อน สบงจีวรอุปชาครูบาอาจารย์จะแนะนำจะบอกช่วงระยะใหม่ๆบางคนไม่เข้าใจผ้าอะไรเอามาใช้เอามาใช้โอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ นี่เมื่อคืนนี่ก็บอกเล็กน้อยลูกหลาน มั่งห้านนั่งล้านหมดแล้วนั่งสิไปเก็บไปทอด มีบอลเก็บไว้บ่เหล็ก นี่สิให้วัดไหนจากได้เอาไปแล้วบอก บอลทอดไว้บ่ยังเหลือหลาย บ่เฮ็ดตามแผน วันไส้เฮ็ดงำๆเข้าไปก็เฮ็ดน้อยๆอีกบ่เฮ็ดคือทั้งเทิงโอ้ยมันจะว่าจังได เฮ็ดแล้วก็ยังไปเบิ่ง ว่าเพิ่นเป็นสร้างแล้วว่าสิเอากะนั่นก็ไปตีอีกก็ยากอีก เอาตามใจสร้างซะ บ่ ปลูกอูตามใจผู้นอนปลูกสร้างเฮียนตามใจผู้อยู่ ปลูกอูตามใจผู้นอนบ่ได้เฮ็ดคือนั่นเด้เอาตามใจช่าง มาแล้วก็แล้วไปซะ ไปหาลำไรลำไรคือเก่าหน่อย ไปเก็บพวกเสื้อพวกหยังทั้งหลายทั้งซื้อมาทั้งคนเอามาท่าย มาท่านทั้งหลาย นั่นแท้น้ำสีโอ้ยเครื่องมือหาคนว่างบ่ได้จะเก็บทั้งใดแต่ของผู้ใดแน่บุหัน เอาใส่กระสอบเอาใส่กระสอบพวกเสือกพวกหยังเป็น นั่นกระสอบก็หลายอยู่ ใส่กระสอบไว้มัดไว้อย่างดีถึงเก็บเมี่ยนง่าย ทีมพระทีมชายเห็นคุณค่าราคาเอาตามปฏิปทาของพ่อแม่หลวงปู่ เป็นพระเหตุพระธรรมพระเก็บ ไม่เลื่อยไม่หยังตะกอนไปใส่ฟืนใส่ไฟก็บ่ได้ เอาไปเห็ดริมบักโจกหินเอามาเห็ด ส่งปูนหาเก็บเหียน้ำเดินวัดก็บ่ได้ก็หาเก็บบ่เหมือนตัว เมื่อก่อนเริ่มเห็ดแต่ไปหาขวดหินปูนขึ้นมาเห็ดส่งปูน เห็ดแท่งน้ำ อยู่ศาลาหลังเก่าข้างศาลาหลังเก่าโอ้ยมันสิได้กินหรูหรา แบบง่ายปานนี้เด้อ นิสัยบุญกุศลวาสนาบารมีขยันประหยัดประหยัดบุญกุศลที่เราไม่มีบุญก็ไปจ่ายหมดจ่ายหมด อย่าโจมเขามาทำอะไรมาเพื่อเอาบุญ มาเปลี่ยนเอาบุญมาแลกเอาบุญเขามีบุญไหนบ่ถ้าไม่มีบุญเข้าหักบักเส้นนี่เขาคำหนึ่งเหมือนกินเล็กแดง เข้าใจบ่ เขาคำหนึ่งเหมือนกินเล็กแดงเข้าใจบ่ย่านบ่โอ้ยบ่อึดบ่อยาก กระพร อาปโล วาเวเนโม โต สัพ สันตาภาวะเตโต สัพพเวนะมาเต กันโต เน พุโท จตุวังภวาสัพ มิติโย วิวัจจันตุสัพพะโล โก เวนะ ตุมาเตภวัตวันตรายโย สุจิ เต กาโยโกภวะ ภิวันตนาเส เลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง ห้างความการ
อะระหังสัม
เมื่อคืนมันไปใส่ บันไดไม้ พยุงเหตุ กระดาษทรายกระลาย ผู้ใดบ่ทันได้ไปถูก็ขึ้นไปถูได้แล้ว